การกลับถิ่นฐานบ้านเกิด นอกจากจะเป็นความสุขของคนในยุคปัจจุบันแล้วนะครับ ยังเป็นมากกว่าทางเลือก เพราะนี่คือทางรอดครับ ไม่ว่าจะเป็นการรอดจากโรคภัยในสังคมที่แออัด ทั้งยังได้กลับมาสร้างอาชีพ ดูแลครอบครัวในระยะยาว เช่นเดียวกับลูกหลานในหลายครอบครัวที่หันกลับมาใช้ชีวิต ณบ้านอีต่องตำบลปิล็อค อำเภอทองผาภูมิ ชุมชนชาติพันธุ์ที่ถูกโอบล้อมด้วยขุนเขาแห่งนี้ บอกได้คำเดียวเลยนะครับว่า ความสวยงามและมนต์เสน่ห์ทำให้พวกเรามองข้ามอุปสรรคความห่างไกล ระหว่างการเดินทางกันเลยทีเดียวละครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ และในที่สุดเราก็มาถึงที่หมู่บ้านอีต่องตำบลปิล็อคอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีกันแล้วแม่คุณผู้ชมครับกว่าจะมาถึงไม่ง่ายเลยครับ กว่า 300 โค้งแต่มาถึงแล้วนี่โอ้โหชื่นใจคุณผู้ชมเพราะที่นี่นะครับท่ามกลางบรรยากาศความหนาวเย็นทั้งช่วงกลางวันนะฮะช่วงตอนเช้าแล้วก็กลางคืนนี่เรียกว่าลืมบรรยากาศข้างนอกไปหมดเลยนะครับ ที่นี่คุณผู้ชมครับบ่มเพาะความเป็นวัฒนธรรมของวิถีชุมชน ทั้งชาวเมียนมาทวายลาวมากว่า100 ปีล้อมรอบไปด้วยเหมืองเก่าแก่นะครับ ซึ่งที่นี่หาชมยากมากๆ ต้องมาสัมผัสสักครั้งหนึ่งในชีวิต และที่สำคัญนะครับ เรื่องราวของชาวบ้านที่นี่เขายังคงรักษากันไว้ เรื่องราวของวิถีชีวิตชุมชน และวัฒนธรรมที่มีความสวยงาม และคนที่จะมาบอกเล่ากับเราในวันนี้ถึงเรื่องราวหมู่บ้านอีต่องแห่งนี้ ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่1บ้านอีต่องแห่งนี้ครับ พี่ดีถ้าพร้อมแล้วไปพร้อมๆกันเลยครับ สวัสดีครับพี่นีครั
မင်္ဂလာပါ ရှင်
บ มิงกะลาบานี่นะฮะต้องทักทายเป็นภาษาชาวเมียนมานิดนึงที่นี่เป็นชนกลุ่มใหญ่ๆเลยก็ว่าได้นะ
ใช่ ใช่ค่ะใช่
และนี่คือพี่นีอรุณีมหาเกียรตินะครับเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่1ที่บ้านอีต่องแห่งนี้นี่เองนะฮะ
ใช่ค่ะ
บรรยากาศสวยงามมากพี่นีครับประทับใจมากี่ครั้งนี่ก็รู้สึกว่าเย็นมากลืมบรรยากาศโลกภายนอกไปเลย ชาวบ้านที่นี่เขาอยู่เขากินกันยังไงที่นี่ วิถีชีวิต
เพราะว่าวิถีชีวิตของคนที่นี่เนาะต้องเกริ่นมาก่อนว่าของเราเป็นเหมืองแร่
ครับผม
นะคะเมื่อเกิดมาประมาณปี 2482แล้วเป็นแร่ดีบุกกับแร่วุนแฟม
ครับผม
สมัยก่อนเนี่ยถ้าเทียบกับทุกวันนี้ ค่าเงินต่างกันสมัยก่อนเนี่ยจะเฟื่องฟูมากคนจะเยอะมาก
ครับ อ๋อ
เพราะเรามีชาติพันธุ์
ครับผม
มีทั้งมอญกะเหรี่ยงพม่าชาวเนปาลแล้วก็จะมีคนไทย
โอ้มีเนปาลด้วย
ใช่นะคะเพราะว่าเราทำแร่กันอย่างเดียว
ครับ ครับผม
ค้าขายชายแดนเปิดไม่มีการปิด เดินทางไปมาได้
อ๋อ
ค้างัวค้าควายค้าแร่ค้าพุทธพิมพ์คือเรามีมาตั้งแต่ช่วงนั้น
ไปมาหาสู่กันเป็นเรื่องปกติมากแทบจะไม่มีการแบ่งชนชาติว่าเป็นใครจากที่ไหนแต่ที่นี่ในชนชาติที่พูดเมื่อสักครู่นี้คือเป็นกลุ่มใหญ่ๆเลยคุณผู้ชมครับที่เขาอยู่และยังอยู่ต่อนับร่วมร้อยปีจนถึงปัจจุบันนี้
ไปหาเป็นเรื่องสู่ปกติ ใช่ ใหญ่ๆใช่ ใช่ใช่ ใช่ใช่
นะครับซึ่งสมัยตอนที่มีเหมืองแร่เนี่ยซึ่งก็ไม่ห่างไกลจากตรงนี้มาก
ใช่ค่ะใช่
ครับเขามีรายได้จากตรงนั้น
ก็ใช่ค่ะ
ที่นี่ครับอย่างเราเดินเข้ามาเนี่ยบรรยากาศก็จะมีอ่างเก็บน้ำใหญ่ของหมู่บ้านด้านหน้า
อ่ะ ใช่
นะแล้วก็จะมีบ้านพักที่พักแล้วก็มีแลนด์มาร์คที่ไว้สำหรับท่องเที่ยวเมื่อก่อนเป็นแบบนี้ไหมฮะหรือว่ามี
ไม่เป็นไงไม่มี
ไม่แทบไม่มี่อะไรเลย
แต ว่าแอ่งน้ำนี่จะมีมาตั้งแต่สมัยเหมืองแร่แล้ว
ครับผม
แอ่งน้ำตัวนี้คือว่าเราจะใช้ในการที่ เวลาเราทำแร่ต่อใส่ท่อขึ้นไป
ครับผม
ทำเป็นหัวฉีดแร่ลงมานะคะตรงนี้คือมีตั้งนานมาแล้วแต่ว่าถ้าเป็นพวกแอ่งน้ำแอ่งปลาตรงนี้ก็คือเมื่อก่อนไม่มีมีแต่แอ่งน้ำแต่ว่ายังไม่มีการเลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรเพราะเมื่อก่อนนี้มันเป็นโรงแยกแร่เป็นโรงบดแร่เป็นอุตสาหกรรมของเหมืองแร่เลยในตัวเหมืองแร่พอรับปิดตัวลงเสร็จปุ๊บชาวบ้านไม่มีรายได้
ครับผม ครับผม ครับ อืม ครับผม
ก็อยู่กันมาแบบเอื้ออาทรวิถีชีวิตของคนบ้านนอกเนาะอยู่กันมาแบบเอื้ออาทรซึ่งกันและกัน
ครับผม ครับผม
จนกระทั่งเราได้มีโอกาสเปิดเป็นเมืองของการท่องเที่ยว อย่างเงี้ยเมื่อก่อนนี้จะไม่มีคนจะเงียบเลยครับพอเปิดเมืองแร่เสร็จแล้วเมืองแร่ปิดเงียบเลยค่ะ
ครับ <laughs> ครับผม
ตรงนี้
มาจำไหมฮะว่าตอนที่เฟื่องฟูแรกๆเนี่ยช่วงที่แบบนักท่องเที่ยวถาโถมมาเข้ามาในช่วงปีไหนฮะ
ก็มันก็คือเมื่อก่อนนี้มันก็จะน้อยอยู่ก็คือจะมีประมาณ3 ปีหลังเนี่ย
ครับผม
ที่เราจะมีนักท่องเที่ยวเยอะมาก
ครับ
นะคะพอเยอะเสร็จปุ๊บ มันก็จะมาตลอดและตอนนี้คือว่าที่นี่เที่ยวได้ทั้งปี
อืม
เราไม่ได้มีว่าจะต้องเป็นฤดูไหนเดือนไหนนะคะ
ครับผม
ถ้าเป็นหน้าฝนเด็กๆก็จะชอบก็คือมันก็จะสวยงามไปอีกแบบหนึ่ง
ครับผม
เด็กๆได้มีโอกาสมากางร่มถือตะเกียง
ครับ
ใส่เสื้อกันฝนแล้วเดินถ่ายรูปอะไรเงี้ย
ครับ
มันจะหนาวมันจะมีหมอกเยอะมากถ้าหน้าฝน
อ๋อ ครับผม
ที่นี่จะแปลกกว่าที่อื่นหน่อย
อืม
หน้าหนาวจะไม่มีหมอกจะมีหมอกก็คือน้อยนิดเท่านั้นถ้าหน้าฝนสองบ้านอย่างเงี้ยจะมองกันแทบไม่เห็น
อ๋อ โอ้โหแต่อากาศเย็นนะ
ปกคลุม ค่ะจะปกคลุมไปด้วยหมอก
ครับผม
ใช่
ครับที่สำคัญพี่นีเนี่ยคุณผู้ชมครับเป็นผู้ใหญ่บ้านของที่นี่ด้วยนะฮะอยากให้เล่าเรื่องของชีวิตตั้งแต่วัยเด็กนะฮะว่าตอนช่วงวัยเด็กจนถึงตอนนี้เราทำอะไรให้กับที่นี่บ้างในฐานะที่เราเป็นคนในท้องถิ่นที่นี่เองแล้วมาเป็นผู้ใหญ่บ้านได้ไงครับ
ใช่ ก็เมื่อก่อนตอนเด็กๆเนาะเราก็ได้ไปเรียนหนังสือในตัวเมือง
อืม
คือเราไปเรียนที่จังหวัดกาญ
ครับ
นะคะพอเรียนหนังสือเสร็จปุ๊บเราก็ได้กลับมาอยู่บ้านอะ
ครับผม
แต่ว่าช่วงชีวิตที่เราเปลี่ยนก็คือหนึ่งพ่อแม่เราเป็นคนค้าขายอยู่แล้วคุณแม่เป็นคนค้าขายตั้งแต่สมัยเมืองแร่เลย
อืม
ก็ได้เลือดของการค้าขาย
อ๋อ ครับ
เพราะเราชอบการค้าขายอยู่แล้ว
ครับ
แต่ว่าถ้าเรามาเปลี่ยนแปลงก็คือคนในพื้นที่ที่เราอยู่กันได้เพราะว่าไม่มีคนด้านนอกอยู่กันแบบพี่น้องกันมากกว่า
อืม ครับผม
ก็คือเหมือนเห็นกันตั้งแต่เกิดตั้งแต่เล็กเลยเหมือนอาจารย์นี่คือเราอยู่มาด้วยกันการปกครองมันก็เลยจะง่าย
รู้จักกันไปหมดเลย
ก็คือแค่หลับตาก็รู้แล้วว่าบ้านนี้มีกี่คนมีใครมั่ง
เออ <laughs>
นะคะตรงนี้
ครับผมเอาละคุณผู้ชมครับแต่ที่แน่ๆเนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนอยากทราบแล้วครับว่าถ้าเรามาที่บ้านอีต่องเนี่ยที่ไหนควรต้องไปที่ไหนควรต้องชิมบ้างวันนี้รบกวนพี่นีนะฮะพาเราไปหน่อยทราบมาว่ามีของเด็ดๆเพียบเลย
ก็ได้ ได้ ที่นี่เราก็อาจจะมีเป็นอาหารพื้นบ้านบ้างอาจจะไม่เหมือนข้างล่างแต่ว่าเราก็มีร้านอาหารเยอะ
ครับ
นะคะตรงนี้แต่ว่าเดี๋ยวจะพาไปดูแบบร้านที่เช้าๆมาคนจะมาทานกันอะไรกันอย่างเงี้ยเนาะ
อ่า ครับผม
เป็นอาหารพื้นๆ
พร้อมแล้วไปเลยครับคุณผู้ชมฮะ
ไปเลยค่ะได้ค่ะ นี่นะคะก็คือ พี่อ้อนคนสวยของที่นี่นะค
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ะ
สัวัสดีนะคะยินดีต้อนรับมิงเกลาบาชี
บ ครับมิงกะลาบาครับผม ครับผมนี่คือ
ค่ะ ไข่ฮอนเซน
ไข่ออนเซ็นโอ้โหมาถึงตรงนี้ได้กินไข่ด้วยคุณผู้ชมครับที่นี่แตกต่างจากที่อื่นยังไงครับ
เราใช้น้ำแร่ที่นี่ค่ะน้ำแร่ของอีต่องนะคะชมน้ำแร่นะคะ
อ๋อขออนุญาตไปชมคุณผู้ชมครับ นี่
น้ำแร่ของเราออกมาจากภูเขาเป็นน้ำซับจากแร่แท้ๆ แล้วเราก็มีโรงงาน โรงงานของเราก็ต้องผ่านอย.ใช่ไหมคะ
อืม ครับผม
ทั้งหมดมีวิตามินอยู่ในนี้หมด
โอ้โห
เราก็ดัดแปลงเอามาทำเป็นไข่ฮอนเซนที่นี่ค่ะ
ครับ
ซึ่งไม่มีใครได้ทำนอกจากอีต่องนะคะ
เท่านั้น
เท่านั้น
ถ้าอยากกินไข่ออนเซ็นที่มาจากน้ำแร่แล้วก็จากน้ำซับบนเขาด้วยอีต่องเท่านั้นคุณผู้ชมครับที่นี่นะ
ค่ะ ใช่ค่ะ อีต่องเท่านั้นนะคะ เชิญค่ะ
แล้วเขามีแห่งเดียวด้วยและไข่นี่คุณผู้ชมครับทุกเช้านักท่องเที่ยวไม่ควรพลาดเลยตื่นเช้ามาเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่อีต่องต้องนี่ไข่ออนเซ็นด้วยน้ำแร่เลย
ค่ะ ทำเท่านั้นค่ะ
ไข่ทั้งหมดถูกลำเลียงไว้ที่นี่นะครับ
ค่ะลำเลียงเลย
ฉะนั้นนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาปุ๊บเนี่ยต้นเส้นทางเลยจะเห็นไข่ออนเซ็นเป็นอันดับแรก
ถึงที่มี ค่ะ
ฉะนั้นก่อนจะไปทานอย่างอื่นใช่ไหมพี่นีครับ
ใช่ค่ะใช่
ข้างในมีอีกเพียบเลยนะฮะ
มีค่ะมีร้านค้าเยอะ
ต้องเริ่มต้นที่ไข่ออนเซ็นก่อนปอกออกมาแล้วเป็นยังไงฮะปึ๊บนี่
จ้ะ
เอายังไงดีให้เห็น
เดี๋ยวให้ คุณผู้ชมได้ชมนิดนึงครับ
พอเราตอกปุ๊บ
ให้น้องก็ถือ
ดูนะคะ
ว้าว
หล่นปั๊บเลยเห็นไหมคะนี่คือฮอนเซ็น
แต่เวลาเขาต้องชัดเจนนะ5 นาทีแค่นั้น
อะไรอันนี้เกินแล้วยังคะคุณคะ
นี่โอ้เกินยังครับนี่คุณผู้ชมนะนี
ได้แล้วไม่เป็นไร่
เนี่ยพอ
อือหือ
อูมามิ
อูมา
อร่อยครับคุณผู้ชมครับ
ของเรา
ครับเดี๋ยวผมฝากไว้ก่อนนะฮะ
ค่ะ
ครับพี่นี่ครับนี่คือเรื่องราวของวิถีชาวบ้านจริงๆมีมานานแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ มีก็ได้สักพักหนึ่งแล้วค่ะเพราะว่าเมื่อก่อนนี่ไม่มีพอดีเลยคุณครูก็เมื่อก่อนท่านเป็นคุณครูนะคะแล้วกลับมาอยู่บ้านนะคะ
อืม ครับผม
เกษียณแล้วกลับมาอยู่บ้านก็เลย
โอ้โห
มาทำขายขึ้น
จะอยู่ที่ไหนก็แต่ถ้าเรารักชุมชนคุณผู้ชมครับนี่คือหนึ่งในตัวอย่างคนที่รักชุมชนอีตองขอบคุณคุณครูมากนะครับขอให้ขายดีๆนะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะค่ะพี่
ครับ
ยินดีต้อนรับ
อ้อนสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูกันต่อดีกว่าครับพี่นีครับ
ค่ะเดี๋ยวเดินด้านในก็ยังมีอีกหลายๆอย่างนะคะ
ไปเลยครับผม มาถึงอีกร้านหนึ่งแล้วคุณผู้ชมครับคือชื่อว่าคนไทยในเมนูนี้ไม่ควรพลาดเลยครับนี่คือส้มตำแห่งเดียวของอีตองนะฮะชื่อนี้ ชื่อว่าอะไรฮะร้านนี้
ร้านน้องนิชา
ร้านน้องนิชา
ร้านน้องนิชานะพี่ดีร้านที่อยู่มานานหรือยังครับพี่นีฮะ
ค่ะ
ก็เปิดช่วงที่มี ธุรกิจของการท่องเที่ยวเนี่ยค่ะเพราะที่นี่
โอ้โห
ร้านส้มตำจะหายากหน่อยนะคะที่นี่จะมีอยู่2-3เจ้า
แค่นั้นเองจริงๆคุณผู้ชมฮะเป็นชุมชนเล็กๆแต่เมนูอาหารอร่อยนะฮะไปดูหน่อยว่าเมนูที่เขามาโชว์เรานี่คืออะไรครับผม
ค่ะแค่นั้นจริงๆเอง
ส้มตำค่ะ
นี่ส้มตำคุณผู้ชมครับ และยกครกเลยนะครับ
โอเคเดี๋ยว
พอดีทีมงานเราถนัดยกครกครับ
<laughs> ยกกลับบ้านได้ค่ะ
ยกกลับบ้านได้แม่ขายยกได้ไหมครับไม่ได้
คงไม่ได้ค่ะ
นี่คุณผู้ชมครับ โอ้หน้าตาน่าทานมากเลยคุณผู้ชมครับ โอ้โหนี่คือว่าเป็นอาหารเมนูคู่คนไทยเลยนะครับผมขออนุญาตชิมได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
นี่ นี่ ช่วงนี้ขายเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะได้เรื่อยๆค่ะ
ขายได้เรื่อยๆนะครับ
ใช่ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างที่เราเป็นหนึ่งในร้านที่ถ้ามาที่อีตองแล้วต้องแวะ เรารักบ้านอีตองบ้านเรายังไงบ้าง ภูมิใจยังไงบ้างครับ
<laughs> ยังไง
รู้สึกภูมิใจยังไงบ้างที่เราได้เป็นชาวบ้านที่นี่บ้านอีตอง
ก็ดีใจค่ะดีใจที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งในการแบ่งปันแล้วก็ทุกๆอย่างค่ะเพราะว่าคนที่มาในหมู่บ้านนี้ต้องคือมาเที่ยวด้วยแล้วก็มาชิมอาหารของเราด้วย
และนี่คือที่มาของอาหาร
ค่ะ
ส้มตำเมนูเด็ดของที่นี่ร้านนิชาที่ผมชิมให้คุณผู้ชม ออนเซ็นว่าอร่อยแล้วส้มตำอร่อยมากคุณผู้ชมขอบคุณมากนะครับขอถ่ายด้วยนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ฝากทีมงานเราครับ
ว่า และนี่นะคะก็คืออีกหนึ่งร้านนะคะของบ้านอีต่องของเรานะคะนี่คือน้องอนัญญานะคะเป็นคนขายของอยู่บนนี้
ครับผมสวัสดีครับที่เป็นเอกลักษณ์เลยใช่ไหมครับพี่นีครับ
อ๋อใช่ค่ะถ้าเสื้อผ้าบนเนี้ยเราจะดูแบบเป็นสีสันจากชุดชาติอย่างเงี้ยนะคะคือเป็นเอกลักษณ์ของคนที่นี่ตัดเย็บโดยแม่บ้านของที่นี่แล้วก็จะเอามันจะมาดัดแปลงเป็นของผู้หญิงบ้างของผู้ชายถ้าคนจะคลั่งขึ้นมาก็อาจจะเป็นชุดแสกมั่งอะไรอย่างเงี้ยมีกระโปรงมีกระเป๋ามีเอี้ยมโดยเลยตัดเย็บนะคะแล้วผ้ามันจะไม่เหมือนที่อื่นเนาะแต่ว่าผ้ามันจะเป็นลายแบบสีชุดชาติ
อืม ครับ อืม อืมครับ เป็นลายเลยนะฮะถามน้องอรัญญาอีกรอบนึงก็ได้ครับว่าที่นี่เนี่ยนะครับถ้าเป็นเสื้อผ้าผู้หญิงผู้ชายจะแตกต่างกันไหมครับเอกลักษณ์ของเขาคือยังไงฮะ
ถ้าแบบผู้ชายก็จะแต่งตัวเหมือนหุ่นตัวนั้นเลยอะค่ะ
นี่คุณผู้ชมครับ
เป็นทรงนั้นเลย
จ้องเรามานานมาก
แต่ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะเป็นแบบว่าชุดแสกแล้วก็จะมีเป็นกางเกงแล้วก็เป็นชุดครอปเป็นแบบหุ่นตัวนี้ก็ได้แบบตัวนี้ก็ได้ค่ะ
<laughs> เออ อืม อ๋อ
แล้วแต่คุณลูกค้าชอบหลากหลายมีให้เลือกหลายแบบค่ะ
ครับ และกางเกงที่เราเห็นแบบนี้ก็คือเป็นกางเกงพื้นบ้านที่เราเรียกว่ากางเกง
ทรงสะดอค่ะ
นี่นะครับผมถ้ามาที่บ้านอีตองเนี่ยไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงกับที่นี่นะขอบคุณมากนะคร
คัรับครับ
บ เอาละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมขอเวลาแป๊บหนึ่งเนี่ยนะครับไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นคนที่นี่ก่อนนะครับ ครับต่อจากนี้ไปฐานไหนต่อดีครับพี่นีครับ
จะไปดูน้องเขาแกะสลักเกี่ยวกับไม้มงคล
แกะสลักไม้และเป็นไม้มงคลด้วย
เป็นไม้ ค่ะเขาเรียกว่าไม้พญาเท้าเอว
พญาเท้าเอวต้องอย่างนี้เลยป่ะครับ
ใช่ใช่มันจะเป็นรูปไม้มันจะเป็นไม้หายากเนาะแล้วก็มันจะมีเฉพาะแบบของมันว่าตามรูปทรงของว่าจะเหมือนกับ
ทำไมเป็นที่มายังไงฮะเนี่ย
พระฤาษีเท้าเอวอยู่อะไรเงี้ยแล้วน้องเขาก็จะเอามาแกะสลักขายนะคะตรงนี้
อ๋อ เป็นไม้ที่ขึ้นเฉพาะที่อีต่องเท่านั้นเหรอครับ
มันจะอยู่แค่มีอยู่แค่ไม่กี่ที่นะคะของจังหวัดกาญเนี่ย
อ๋อ
แล้วก็เขาก็มีความเชื่อว่าเป็นไม้มงคลบอกว่ามีแล้วติดตัวแล้วมีเป็นสิริมงคลกับตัวเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นะเดี๋ยวพี่จะพาไปดูได้เลย
อ๋อ ไปชมกันเลยครับ
ค่ะได้เลยจ้า
พญาเท้าเอวครับ และตอนนี้นะครับเราอยู่กับพี่วิทย์อายีกันแล้วนะครับสวัสดีครับคุณวิทย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ผมแอบตามหานางพญาเท้าเอวครับคืออะไรไม่เคยได้ยินเลย
ก็จะเป็นตัวนี้เลยครับ
นี่อ้าวแสดงว่าตัวเดียวกับนี้หรือเปล่าครับ
ใช่ครับผม
อ๋อ นี่คุณผู้ชมฮะนี่คือนางพญาเท้าเอว คืออะไรครับช่วยอธิบายให้เราฟังนิดนึงครับ
ไม้ตัวนี้จะมีสรรพคุณในตัวอยู่แล้วอะครับ
ครับผม
แล้วก็จะหาได้เฉพาะป่าในแถบเนี้ยครับ
อืมนี่
ก็ผมก็พาเด็กๆวัยรุ่นเนี้ยก็ไปตัด แล้วก็มาทำเนี่ยครับ
ครับหายากไหมครับอันนี้
มันก็ต้องเดินเข้าไปในป่าหน่อยครับ
อ๋อสรรพคุณเขาสามารถใช้ทำอะไรได้บ้างครับคุณวิทย์
อันนี้แก้ปวดเมื่อยได้ครับ
อืมนี่
ก็ไปดองเป็นยาครับ
ครับผม คือเราไม่ค่อยได้เห็นนะคุณผู้ชมครับเป็นนางพญาเท้าเอว
ใช่ครับ
แล้วที่เหตุผลผมเชื่อว่าที่เราเรียกว่านางพญาเท้าเอวเนี่ยเพราะเขาเหมือนเป็นตัวแล้วมีแขนหรือเปล่านี่ผมเข้าใจถูกใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ครับผมเหมือนกำลังกางแขนครับ
อ๋อ การหุ่นแขนอย่างนี้ฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามาที่บ้านอีต่องปีล็อกเนี่ยลองมาดูคุณผู้ชมครับเป็นไม้ที่เราหาชมที่อื่นไม่ค่อยได้
ใช่
แล้วขายดีมากด้วยทราบมาว่าอย่างนั้น
ครับผม
นี่นะตอนนี้เอามาทำอะไรได้บ้าง
ถ้าเป็นพวงกุญแจเนี่ยนะครับไปแขวนหน้าบ้านหรือว่าในรถ
ครับผม
คือป้องกันสิ่งไม่ดีอย่างเงี้ยครับ
อ๋อเป็นความเชื่อคุณผู้ชมครับเพราะว่าถ้าเราไปดูแล้วเนี่ยว่านนางพญาเท้าเอวเขาบอกว่าเป็นว่านหายากนะฮะพบเห็นได้เฉพาะพื้นที่บ้านอีตองเท่านั้น
ครับผม ใช่ ครับ
สรรพคุณก็คือจะเป็นเรื่องของสมุนไพรก็ได้หรือว่าเป็นเรื่องของโชคลางนำโชคก็ได้นี่คือที่มาของนี่ฮะนางพญาเท้าเอวครับ บูสเตอร์ตัวเองขึ้นมาแล้วก็ดึงไว้ที่ข้างบน
ค่ะเนาะအခုကိုစားမယ်ဆိုတော့ခရမ်းချဉ်သီးလေးပါမယ်ဟိုမှာရင်းလေးပါမယ်ချူမှုပါမယ်ကြက်သွန်ကြော်ပါမယ်ပစွန်ချောက်လေးပါမယ်နော်ဟိုမှာအခုနာနိုင်ကြလာဆိုတော့မထွေးဆိုင်ရှိရဲ့ มียำใบชาค่ะ เพราะบางอย่างเขาก็จะสำเร็จมาแล้ว
อุ้ยคุณผู้ชมครับ หน้าตาแปลกๆเลยครับ
ใช่ใช่
นี่คือใส่ขิงแล้วใส่ใบชาแล้วนะครับ
ยำผสม คือนี่คือร้านน้ำแข็งใสที่มีอยู่แค่ณปัจจุบันนี้คือจะมีแค่ร้านเดียวแล้วตัวนี้นะคะ
อ๋อ ทั้งอีตองเลย
ใช่แล้วแม่ค้าใช่
มาล้างปากที่นี่ เมื่อเราเดินทางผ่านจากร้านน้ำแข็งใสมาแล้วคุณผู้ชมครับเราก็จะเจอร้านกาแฟที่หลายคนเนี่ยอยากจะนั่งพักผ่อนหย่อนใจ
ค่ะใช่
นี่คือร้านอะไรครับเนี่ย
นี่คือร้านกาแฟพอเพลินนะคะตรงนี้พอเพืลิน
อ มนะครับผมอันนี้มีมานานหรือยังครับ
ร้านนี้ก็เปิดมาได้สักประมาณ3 ปี 3-4 ปีนะคะเพราะว่าเมื่อก่อนน้องเขาไม่ได้ขึ้นมาอยู่วันนี้น้องก็ทำงานอยู่ข้างล่าง
อ๋อ อืม ครับผม
พอช่วงเศรษฐกิจว่า ท่องเที่ยวบูม
อืม
บ้านพักบูมน้องเขาก็เลยขึ้น
ขึ้นมานะครับ
มาเปิดมากลับขึ้นถิ่นบ้านเรา
กลับคืนถิ่นมาดูแลและเปิดร้านกาแฟด้วยอันนี้
ใช่ ใช่เป็นของ
หาไม่ยากด้วยก่อนติดซอยนิดเดียวเอง
ก่อนติดซอยใช่ค่ะ
นะครับไปต่อเลยครับผม
โอ้เมื่อก่อนไม่มีครูแต่ว่าบ้านคนสองหลังเนี่ย นี่จะเป็นสนามวอลเลย์สำหรับให้เด็กเล่นกีฬาพิเศษ
คุณผู้ชมครับนอกจากอาหารการกินพื้นบ้านนะครับเราก็จะสังเกตเห็นได้ว่าที่บ้านอีต่องนี้จะมีตะเกียงเนี่ยนะครับเต็มไปหมดเลยตามบ้านต่างๆนะผมอยากรู้ว่าเขามีความหมายอะไรไหมครับพี่นีครับ
อ๋อตะเกียงนี้นะคะคือหนึ่ง บ้านเราอะไฟดับบ่อยด้วยเรื่องนะ
อืม ครับผม
<laughs> แล้วก็สำคัญหลักๆเลย
อ่า
ให้นักท่องเที่ยวได้มีมาเพ้นว่าตัวเองจะชอบอะไรคือตามจินตนาการของนักท่องเที่ยวด้วย
อ๋อ มีกิจกรรมเลย
มีเป็นกิจกรรมได้เลย
แล้วก็ใช้งานได้จริงด้วย
ใช้งานได้จริงด้วยนะคะโดยการเราไม่ได้ใช้ไฟฟ้าเราจะมีเทียนเป็นน้ำเป็นเทียนไขที่ไม่มีน้ำตาเทียนนะคะใส่เข้าไปแล้วก็จุดแล้วตอนคืนมันก็จะสวยงามมาก
ครับ อ๋อ อ๋อ และนี่เขามีบริการนักท่องเที่ยวด้วยคุณผู้ชมครับสามารถที่จะมาเพ้นได้ดูและนี่คือเจ้าของร้านนะฮะสวัสดีครับ
ใช่ ใช่ก็คือ
โอ้โหนี่ทำอะไรบ้างครับเนี่ย
เราก็จะมีกิจกรรมให้นักท่องเที่ยวได้เพ้นตะเกียงเป็นลายของตัวเองเป็นที่ระลึกกลับไปอะค่ะ
นี่คือพี่เย็น
พี่เย็น
นะครับผมเดี๋ยวให้พี่เย็นช่วยสาธิตให้กับเราหน่อยดีกว่าว่าถ้านักท่องเที่ยวที่นี่มาแล้วเนี่ยจะเพ้นตะเกียงยังไงบ้างบ้านอีต่องเป็นบ้านที่อยู่ห่างไกลนะฮะจากพื้นที่มากแล้วก็อยู่ที่สูงด้วยคุณผู้ชมครับฉะนั้นเนี่ยเรื่องของไฟฟ้ากำลังไฟเขาจะไม่ค่อยเสถียร
ค่ะใช่ค่ะไม่เสถียร
ฉะนั้นก็เป็นเรื่องสำคัญที่เขาจะหาวิธีในการที่ใช้ไฟฟ้าส่องสว่างแต่ปัจจุบันนี้มีโชคดีหนึ่งเขาก็จะมีเรื่องของโซลาร์เซลล์
โซลาร์เซลล์ใช่
เข้ามาใช้ได้ด้วยนะฮะแต่ตะเกียงก็ยัง นิยมใช้กันอยู่นะครับเพราะว่าเราก็จะมีกิมมิคว่านอกจากเอามาใช้จริงแล้วเนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมให้กับบรรดานักท่องเที่ยวด้วย อ่ะเสร็จแล้วครับคุณผู้ชมครับนี่คืออีกหนึ่งกิจกรรมนะที่เรามาบ้านอีต่องแล้วสามารถเข้ามาร่วมทำกับชาวบ้านได้คือการเพ้นตะเกียงนะครับไปมาหลายที่ไม่ค่อยมีที่ไหนนะครับแต่มาที่นี่มาได้แน่นอนนะฮะและที่สำคัญเนี่ยอุดหนุนสินค้าชุมชนของชาวบ้านเพื่อเป็นรายได้ให้กับชุมชนด้วยนะครับขอบคุณพี่เย็นมากนะครับไปบุญด้วยนะครับผมไปครับพี่นีเราไปกันต่อเลยนะครับ
ร่วมกิจกรรมได้ใช่
คุณผู้ชมครับหลังจากที่เราทำกิจกรรมร่วมกับชาวบ้านมาหลายฐานแล้วตอนนี้มาครึ่งวันแล้วผมว่าตอนนี้ท้องเริ่มร้อนแล้วครับพี่เนี่ย
โซลาร์เซลล์แล้ว
หาของกินกันดีกว่าครับนี่ผมเจอแล้ว
ใช่ อ่า
นี่คือร้านอะไรครับเนี่ย
ร้านก๋วยเตี๋ยวหัวมุม
ก๋วยเตี๋ยวหัวมุมแน่นอนว่าที่ต้องก๋วยเตี๋ยวอร่อยแน่นอนนะครับไปดูกันหน่อยดีกว่าสวัสดีครับ
<laughs> ได้เลย
ทำอะไรอยู่ครับเนี่ย ทำก๋วยเตี๋ยวสินะฮะนี่คือก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำใสต้มยำมี2อย่างใช่ไหมฮะ นี่เป็นเมนูเด็ดของเขาเลยใช่ไหมพี่นีครับ
ใช่ค่ะใช่
ฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมมาเส้นนี้นะก่อนจะถึงเข้าสู่เส้นร้านขายของฝากเนี่ยให้ลองแวะดูก่อนที่นี่ก๋วยเตี๋ยวเขาเลื่องชื่อมากหัวมุมเลยฮะเดี๋ยวเราก็ไปทานกันหน่อยดีกว่าที่นี่
ใช่ค่ะ
ว้าวคุณผู้ชมครับ ขอฮะชิมก่อนครับ คุณผู้ชมครับหลังจากที่เราอิ่มอร่อยกับก๋วยเตี๋ยวร้านหัวมุมไปแล้วเนี่ยตรงนี้คือฮาราจูกุของที่ปิล็อก
บ้านอีตองเลยบ้านอีตอง
ปิล็อกอีต่อตรงนี้เลยนะฮะตรงนี้เป็นโซนของฝากทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะจะเป็นโซนพอเราเลี้ยวเข้ามาปุ๊บทานก๋วยเตี๋ยวเสร็จปุ๊บเราเดินตรงมาตรงนี้จะเป็นร้านของขายของฝากทั้งหมดนะคะตรงนี้
นี่แหละฮะเป็นแลนด์มาร์คคือหลังจากที่เราเที่ยวกันมาทั้งวันแล้วจะเป็นของกินนะสถานที่ชมวิวตรงนี้พลาดไม่ได้เขาจะมีเรื่องของหัตถกรรมสินค้าพื้นบ้านของฝากที่เป็นของพื้นบ้านจริงๆนะพี่นี่
ใช่ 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 เป็นของพื้นบ้านกับของที่นี่อย่างตัดเย็บเนี่ยเมื่อกี้เราก็ไปดูกันของการตัดเย็บมาแล้วอะไรเงี้ยใช่
ครับผม นี่คุณผู้ชมฮะโอ้โหเรียกว่าวันนี้มีความสุขมากๆเลยนะฮะและที่สำคัญเนี่ยพี่นีผมว่าถ้ามาที่อีต่องด้านปีล็อกของนี้เนี่ย
มัน
จะมีเป็นแลนด์มาร์คสำคัญ
ก็คือ
ก็คือ
การเขียนป้ายไม้
อ๋อนี่เหมือนเกาหลีมากที่นี่
ใช่อ่ะใช่ใช่
โอ้ โห
คล้ายคล้ายคลึง
ครับผม ใครบอกว่าที่นี่ไม่มีอาหารการกินที่ผมปฏิเสธเสียงแข็งเลยคุณผู้ชมครับ มองไปทางไหนก็มีร้านอาหาร
มีร้านอาหาร
นะมีอาหารการกินมีของกินเต็มไปหมดเลยขนมของฝาก
<laughs> นี่
หนึ่งวันเนี่ยผมว่าเที่ยวไม่พอนะบ้านอีตองเนี่ยเพราะว่าจากบ้านอีตองเนี่ยซ้ายขวามีทั้ง
ใช่
ทัศนียภาพนะมีบ้านชุมชนชาวบ้านเนี่ยเรียกว่าใช้ชีวิตกันเนี่ยทั้งวันเนี่ยคุ้มมากมาซึมซับบรรยากาศคุณผู้ชมฮะ
ใช่ อ่ะ ใช่ค่ะ ใช่
มาอยู่นานๆมานั่งทานอาหารเนี่ยชม
อ่า ใช่
ทิวเขาแม่น้ำอาหารเนี่ยฮะแบบใกล้ชิดและก่อนจะไปถึงตรงสะพานไม้ที่เขาแขวนป้ายกันเนี่ยเขาจะมีให้เพ้นกันด้วย
อ้าวถึงแล้วนี่
นี่นะครับผมนี่คืออะไรยังไงบ้างครับเนี่ย
อันนี้ก็จะเป็นป้ายแขวนนะคะ
นี
ซึ่งสามารถเราจะเลือกได้เพ้นเองได้เขียนข้อความต่างๆลงไป
่ ครับผม
แล้วก็ไปผูกตรง ที่แขวนเลย
เดี๋ยวผมขออนุญาตคุยผมขออนุญาตเขียนชื่อรายการผมแล้วกันว่าคุยสบายเรื่องใกล้ตัว
ได้ค่ะ อ่า
NBT ช่อง 11 เรามาถึงที่นี่แล้วนี่นะคุณผู้ชมฮะ
ใช่ เขียนได้เลย
นี่ คุยสบายเรื่องใกล้ตัวถ้าคุณผู้ชมมาที่หมู่บ้านอีตองเนี่ยลองมาหาป้ายของผมดูนะฮะว่ารายการของเรามาถึงแล้วฉะนั้นเนี่ยถ้ามาแล้วไม่ควรพลาดนะครับเพราะว่าบริเวณสะพานที่แขวนป้ายไม้เนี่ยอยู่ตรงที่สระน้ำพอดีเลย
ใช่ค่ะใช่
ครับสระน้ำตรงนี้มีความหมายยังไงบ้างครับ
อ๋อตอนน้ำนี่คือเมื่อก่อนนี้เราจะทำเกี่ยวกับพวกเหมืองแร่นะคะมันเป็นแอ
อืม่
งเก็บน้ำสำหรับเวลาเราใช้ต่อท่อขึ้นไปทำหัวฉีดเราจะใช้น้ำจากข้างล่างนี้ขึ้นไปนะคะตรงนี้
ครับ อ๋อ แสดงว่าน้ำนี้เลี้ยงคนทั้งหมู่บ้านเลย
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่น้ำตัวนี้เราไม่ได้มาเป็นน้ำใช้น้ำดื่มอะไรนะเป็นแหล่งน้ำเฉยๆ
อ่าครับ เป็นแหล่งน้ำเฉยๆ
สำหรับสมัยก่อนเอาไว้ทำหัวฉีดแร่เท่านั้น
อ๋อ อ๋อฉีดแร่นะฮะ
ใช่
สวยงามมากนะครับผม ถ้าตรงบริเวณรายรอบตรงนี้ก็จะมีบ้านพัก
ค่ะด้านหลังนี้ก็จะเป็นโฮมสเตย์และร้านค้าทั้งหมดนะคะตรงนี้
โฮมสเตย์นะครับ ครับผมคุณผู้ชมครับเมื่อเรามีป้ายไม้แล้วนะครับแลนด์มาร์คสำคัญตรงนี้อยู่ข้างหน้าเราแล้วก็จะเป็นบริเวณที่ใครมาเนี่ย
อ่า
ส่วนใหญ่ไม่พลาด
ไม่พลาดใช่ค่ะ
ต้องแขวนป้ายของตัวเองนะครับไว้ที่บริเวณสะพานแขวนป้ายของเราตรงนี้คุณผู้ชมครับผมไม่อยากนับเลยนะมีไม่รู้กี่หมื่นกี่แสนชิ้นนะอยู่ตรงนี้นะครับ
ใช่จ้ะ <laughs>
โอ้โห ส่วนใหญ่บอกความในใจแต่เราก็นี่เลยครับไม่พลาดที่จะมาเขียนตรงนี้ วันนี้คุยสบายเรื่องใกล้ตัวของเราเดินทางมาที่หมู่บ้านอีตองนะฮะตำบลปิล็อคเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นธรรมเนียมเรามาถึงแล้ว คุณผู้ชมครับผมว่าชุมชนเล็กๆท่ามกลางสายหมอกที่เงียบสงบแบบนี้ผมว่ามีมนต์เสน่ห์เหลือเกินสำหรับใครก็ตามที่ต้องการจะเดินทางมาถึงแม้ว่าจะไกลสักหน่อยนะฮะอยู่ท่ามกลางภูเขาแล้วก็แมกไม้พืชพันธุ์ธัญญาหารที่สมบูรณ์เป็นเมืองเล็กจริงๆคุณผู้ชมครับแล้วก็เหมือนเมืองในฝัน มาเถอะครับคุณผู้ชมครับเพื่อมาสัมผัสบรรยากาศสักครั้งหนึ่งในชีวิตกับหมู่บ้านอีต่องตำบลปิล็อคอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีแห่งนี้นะครับและที่สำคัญขอให้ร่วมมือร่วมใจกันรักษาเรื่องของมาตรการทางสาธารณสุขด้วยวันนี้รายการคุยสบายเรื่องใกล้ตัวขอบคุณพี่นีอรุณีผู้ใหญ่บ้านแห่งนี้เป็นอย่างมากนะครับขอบพระคุณนะครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะค่ะ
และพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับกับคุยสบายเรื่องใกล้ตัวสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ